โหมดแชมเปี้ยนชิพซีซั่น2มาอีกแล้ว กติกาง่ายๆนะครับ เล่นยังไงก็ได้ห้ามแพ้ ถ้าแพ้หมดสิทธิ์เล่นนะครับ อ้าวรู้จักไม่ขยับปะวะ ล้านสอง
รับหน่อยรับหน่อย นั่นแหละ
ตีอยู่ตีอยู่
เอาไหวไหมเนี่ย
何？お前はもう死んでいる。
เฮ้ย execute โอ้จัดนี้บับกูถอยแล้วนะกูถอยแล้วนะโอ้โหตึงเปี้ยใจกูสั่นเลยไม่อยากจะแพ้
วันเดอร์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับโหมดแชมเปี้ยนชิพซีซั่น2มาอีกแล้ว ก็ใครที่ชนะ 3 เกมติดนะครับก็จะได้ถ้วยรางวัลไปนะครับสำหรับแชมเปี้ยนชิพซีซั่น2กติกาง่ายๆนะครับเล่นยังไงก็ได้ห้ามแพ้ถ้าแพ้หมดสิทธิ์เล่นนะครับเวลาเล่นอยู่ที่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับสามารถกดกันได้นะครับผมเตรียมทีมงานมาให้แล้ว5 คนเดี๋ยวไปชมกันว่าโหมดนี้เนี่ยจะเล่นง่ายหรือยากหรือว่าวิธีการเล่นยังไงอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้แบน4ตัวนะครับแบน4ตัวใครที่ยังไม่เคยเล่นแบน4ตัวเนี่ยอาจจะงงๆได้สำหรับโหมดนี้นะครับไปชมคลิปกันครับ
ตอนนี้ผมวิจารณ์มาแล้วเอลสูแม่งแพ้ลิฟไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอเลนมันเหิมเกิมกูว่ะ มึงอยากได้แชมป์
แล้วตัวมันฆ่าพี่ได้
ไม่ได้อยู่ในดิสดูดิ จบบนโอเค
โอ้ย แสบแสบ กูไม่ได้เข้าไปด้วย
ไป เล่นเล็กเลยไปเล่นเล็กเลย ไปเล่นเล็กไม่ต้องเดินมาเออเราเล่นเล็กเลย
เออพี่รอเล่นเล็กอยู่
ไหวอยู่แล้วตัวเราโหดอะ
ไหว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 
ไหวนะ
ป่ามันอยู่บนป่ามันอยู่บน เอาให้ได้เลย
ได้ก่อนด้วยได้มังกรด้วยได้มังกรด้วย
ผมติ่มอยู่เล่นมา
ไม่มีผลิตนะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งกดวิ่งเร็ว
ระวัง มันตีอยู่เอาไม่ตีว่ะเหี้ยตีเลย
พี่ไม่มีผลิตนะเว้ยระวังโดนสุ่มรัดอยู่ไหนวะ
เอลซูอยู่บนพี่
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ดึงมาขวาดึงมาขวาหน่อย
ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตัก
ยืนบังอยู่ยืนบังอยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคได้มังกรแล้วสวย
ล่างเยอะสัตว์
โอ้
ไอ้ผมไปเคลียร์บนไว้
ถามจริงวันนี้จะล็อกขากูโดนไหมวะถ้ากูพิ้วขนาดนี้ เอ้ยมาหน่อยมาหน่อย
ลิกเตอร์อยู่บนเฮ้ย
<laughs> เหิมเกิมกับกูเอาสักกูเก่งเลย
อะไรของกู
รอฆ่าตัวเลนรอฆ่าตัวเลนมาตรงนี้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 ตรงกูตรงกูได้ตัวเลนตรงกูได้ตัวเลน
โอเค
อยู่รออยู่
เล่นไปเลยเล่น
อ้าวรู้จักไม่ขยับปะวะ เกมค้างเลยฝั่งนู้นบอกค้างครับเจมดูหน่อยไม่ได้นะโดนสตัน
เอ้ยบนสองลิเตอร์อยู่บน
อีกเว็บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปโถมล่างนะเกื้อพี่ไม่ได้ไปช่วยบนนะ
บนเซฟให้บนสามบนสาม โอเคโอเค
เรียบร้อยเอเลนไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอเลนทิ้งกุฏิไปแล้ววะ
บนใดได้เลยนะบนใดได้เลยเรามีสาม
นี่เอเลนตีแตก
เฮ้ย
ใช้ได้เลย
ฉายามัน
ล่างสองอีกรอบแล้วอันเนี้ย
ได้ อะไรได้ป้อมเลยได้ป้อมเลยตี
บนสามบนสาม
ครึ่งหลอดขอครึ่งหลอดโอเค ไปแล้วไปแล้วมึงตีไปเลย เฮ้ยได้ตุเลนเลยว่ะโอ้โห สุดยอดเลยว่ะตุเลนนะเอาตุเลนนะมึงตีป้อมนะมึงตีป้อมก่อนนะ
โอเค
ตุเลนตุเลน ไหวปะวะ
เร็วๆจะได้ไป
เย็นฉี
ได้แล้วได้แล้ว2 ล้านบาทเราได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิบหาย
โหไม่ได้แล้วเราไม่ได้แล้วเราไม่ได้แล้วเราไอเจมส์อะไรอย่างงี้
บอกว่า ของอยู่หน้าบ้านไง
โดนฟิก โดนฟิกเกอร์สกิล
กลางกลางกลาง
อ้าว อ่าโอเค
แม่งฟิกมาเลย
เดี๋ยวแก้ให้แป๊บนึง
ไปล็อกสวย
อ่าโอเค
ตอนสอง
รับไงรับไง นั่นแหละ
ตีอยู่ตีอยู่
ไหวไหมเนี่ยเอ้าไหวไหวบอนี่ไอพวกนี้ไหวบอนี่ไอ้นี่ก็ยิงกูไม่เคยโดนเลยฮาคิสังเกตแต่ไม่ใช่หรอก มันยิงไม่โดนเอง นี่ดูดิโอ้โห easy
โอ้ยกอย่างนี้
ซูม
ตีที่
โอเคกูเตือนแล้วนะ กันคลิปกันคลิปกันคลิปยืนบังคลิป
เฮ้ยใครกัน
หน้าเว็บหน้าเว็บหน้าเว็บหน้าไปเอาดาวดีกว่าไปเอาดาวดีกว่าเอาดาวดีกว่า
พวกใจร้ายไอ้พวกเคี้ย เอ้ย โอ้แสบแสบ มังกรอยู่ใครวะเล่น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 กลางก่อนเลยเล่นกลางก่อนเลยโฟกัสกลางก่อนเลย
อยู่บนอยู่บน
ไอ้เกื้อมึงมาวนอะไรตรงนี้วะนักแข่งนะเว้ยมึงอะ
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
กลางไอ้สัตว์ไปโป๊กมันมึงจะมาวนกับกูทำไมเนี่ย
ทีมก็ไม่เหลือ ทีมก็ไม่เหลือไอ้นี่แล้วอ่ะ แต่ตีป้อม ป้อมป้อมป้อมแตกแตกแตก เอ้ยเอาอันนี้ก่อนอาเลน ไปไป
เฮ้ยกูได้มาแล้วสัตว์
ตั้งมาตั้งมา
แม่อยู่มันโอ้ย
คลิปหมดคลิปหมด
ที่บนไม่มีใครเอาเดี๋ยวไปเอาบน
เดินมาบนเลยพี่
เราเล่นด้านล่างได้อีก
เข้าสองเวฟไม่ต้องซีเรียส
มันมากันบน
ได้ละได้ล่างแล้วไป แล้วกูไปแล้วนะไปนะขึ้นบนแล้วนะ
ไปบนเลยบนเลย ตีป้อมอย่างเดียว
ป้อมแหกหมดแล้ว3ป้อม สวยยก2
ตูเลนตาย อาเลน อะไรทำเล่น มันอยู่ใน ยึดแม่อยู่ในบ่อ
ไม่ตายวะ
Easy ว่ะโหมดนี้สงสัย ไปครับนี่ อันนี้เราเกมที่หนึ่งเราต้องเล่น3เกมใช่ไหมภาย2 ทุ่มถึง4 ทุ่มใช่ปะ
ใช่พี่
โอ้โหดูดิหนังเงือกน้อยได้อีกแล้ว ถ้าแพ้ปุ๊บตกรอบเลยใช่ป่ะแพ้คือบิน
ตาฟาร์มแล้วเหรอ
ใช่
เลยดังนั้นเราห้ามดับโยนนะดิ
ถ้าแพ้คือเก็บกระเป๋า
เฮ้ยโอ้โหแคลิไปบนนั้นนะไอ้เกิร์ลโอ้โหมึงได้แข่งจริงมั้ยเนี่ย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
มึงเข้าซ้ายไปสิ
เดี๋ยวได้ first เดี๋ยวไม่ได้ first blood อีกก็มาโทษผมอีกโอ้โห
ไม่เคยได้ first blood กูต่อเจ็บอย่างเดียวโหทีมเดียวกันมั้ยเนี่ย เหี้ยกูตายแล้วตัด เหี้ยยีน่า skill หนึ่งทีเดียว โอ้โหดูมันดิมันมึงรักกูอะไรนักหนาวะไอ้พวกนี้เอามึงเอามาเลยเอามา
เดี๋ยวสู่เดินก่อน ไม่รู้เช็คแดงไหม อ่าเช็คเรียบร้อย
หลังเหลืองกูเวอะหมดแล้วไอ้สามตัวนี้มันเล่นจุกรูใส่กูเนี่ย ขวาขวาน้องๆ
เล่นเอา กำลังไป
ขวา เฮ้ยแล้วกู execute มาได้ไงอ่ะ กูถามจริงเถอะ execute
เออผมก็เอา flicker มา แค่กลัวคุยไฟมาไม่ใช่
เฮ้ยกู execute มาทำไมอ่ะอย่าลืมเปลี่ยนโอ้มาแล้วอีพีจีนมาแล้ว
ไม่สี่นะเว้ยเล่นไม่ได้
มานี่มานี่มานี่วิ่งเข้า
ไม่ได้นะเว้ยได้ได้ยิงอยู่
last shot โอ้ยยีน่ายีน่า
อ๋อ กลางด้วย
ยีน่า flicker 340 340
โหมดนี้ต้องปรับ spell ใหม่ด้วยพี่
อย่าลืมปรับ spell ใหม่กันด้วยนะทุกคน กวา flicker มาเพื่อ
เดี๋ยวแม่บนสอง
ที่ไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะยังไม่หาบท
อืมได้ ลนบนเล่นไหมวันเดอร์มัน60เปอร์
เฮ้ยก่อนได้มาก่อนได้มีผนิต ไม่ได้ไปนะเกื้อ
โอเคพี่ วันเดอร์ครึ่งหลอด
เน้นอัปเดตก่อนตอน
ไอ้ยีน่าหายยีน่าหายยีน่าหายซ้ายซ้ายขวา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  มันสู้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 ไอ้นี่มันสู้
เอลสูมันไม่แหลมเลยพี่มันไม่เทรด อ๋อฟาร์มต่อก็ได้
ไม่แหลมเลยเหรอวะ
มันไม่แหลมเลยมันไม่เทรดเลย ปุ้ม
เอามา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 
ล่างเยอะมาก
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
กำลังไป
แล้ว
โหยกูงัดลม flicker ก็ไม่มีเฮียงัดลม กูไปแล้วนะกูไปแล้วนะ โหจนชิบหายแล้วว่ะ ไม่เป็นไรเรามี miracle อยู่
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
มีเลเกิลไปแล้ว
ไม่อยู่ดีมันจะกรุ๊ปมันก็กรุ๊ปเลยมัน เนี่ยเราใจไม่ออกละ
คือฝั่งนู้นก็เป็นผู้ชนะเหมือนกัน
ใช่ใช่สองต่อสองเหมือนกัน
ผู้ชนะ เติมมังกรได้พี่เจ
เลยคนเลย
ยีน่าไปก่อนกูนะเว้ย โอเคไม่เป็นไรกูเดินมาได้แล้วมา
โอ้ย ล็อก
เฮ้ยมันไฟว่ะ
ยีน่ายีน่าต่อยีน่าเอ้ยช่วย
ร้อย
ปุ๊บ
หน่อยช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้ว่ะพี่
ไม่ทันพี่ยังไงก็ไม่ทัน
ไหวป่ะไหวป่ะไฟไหวป่ะ 4-5เนี่ย
เดี๋ยว
ต้องรอมันเปิดมังกรรอมันเปิดมังกรมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
มา คีร่าหมด skill แล้วนะ
โอ้โหมันอันติออกไปก่อนเฮ้ยได้มังกรไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
พอพอพอแยกย้ายแยกย้าย
พอ บนรับบนรับบนรับ
ไปได้แค่นี้นะพี่
เออกูดูอยู่งัดได้กูงัดงัดไม่ได้กูถอย จนว่ะ กูจนว่ะเอายีน่าไหม ไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยมันเห็นพี่ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเอลสูไปบนแตกนะเอลสูไปบนแตกนะมีใครคันให้หน่อยดิ
เออกู
พยายามเท่าที่พยายามอยู่
ช่วยกูหน่อย
หลังโดนหลังโดน
บนแตกไปดิ อยากจะเดินมาก
เพื่อนมันไปหมดแล้ว
何？お前はもう死んでいる。
เฮ้ย execute ได้กูได้ใช้แล้วว่ะ งัด execute ตาย no สมอง
ๆสวย
คือแบบกูว่าถ้าแพ้น่าจะร้อนอยู่อะ
ร้อนดิพี่ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย
แก้ตัวไม่ได้อะอารมณ์เหมือนแข่งเลยอะเฮ้ยตรงกูได้ว่ะ เจมคุง
ไม่ทัน
คีร่า
โอ้โหเจมไม่มาแล้วกูไม่ติด้วยอ้าวมึงแดนมาดิ โอ้โห skill สวยสวยเป็นไงอ่านเกมขาด
พวกเกมไม่มาอยู่เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวผมขึ้นบนเดี๋ยวผมขึ้นบน
แต่มึงไม่มาถ้ากูไม่เรียกอ่ะ
โอ้จะไปวนฟาร์มแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเขี้ยว
คีป่ามันหายนะระวังล่าง หายนะระวังล่างนะป่า
โอ้โห โดนแส้โซ่แส้กุญแจมือลากกูไปเคี่ยน
คีร่าผนิตไปแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้แดดปลาดาวใจกู
เดินเดินเข้ากลางมารับหน่อยดิ
แดดปลาดาวใจ
มา
ว่ามันไม่
รับกลางหน่อย
กูแดดปลาดาวใจกู
มานะพี่
แดดปลาดาวใจกู
เอ้าไม่ได้ยิน
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
โว้ยเอ้ยอีกทีตาย
นี่ไงผมรอมันมาอย่างนี้อยู่
<laughs> มันมาทำไมวะ กูต้องรับกลางให้ก่อนวะ
มุดไปผมเตรียมรอเล่นให้มา
กูเงิน 5 ใครไม่ได้มาหลอดวะแม่งจะรวยไปถึงไหนวะเศรษฐีหนุ่ม
ไม่มีสีนะ จะที่สาวที่สาว
ทำแล้วจะเปิดไหมดาร์กอะ เอ้ยเอาคีร่าได้นะเว้ย
เฮ้ยพี่โลพี่โล
เดอร์ผมยิงวันเดอร์อยู่ วันเดอร์ต้องตายสวยได้ล่าง
ระวังมันเนียนกลางนะที่กลางเราจะชนน่ะ
ไปรับกลางไปรับกลางสิไปรับกลาง
โอเค รับคนหนึ่งดิ พี่เจมไปรับก็ได้
เดี๋ยวพี่รับเอง
เอา dark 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 เปิด
เนี่ย
dark เปิด dark เปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
dark เปิด dark เลยเปิด
ปล่อยเลยกลางปล่อยเลย
dark เลย
เอาเยนาก่อนก็ได้
อุ้ยเชี่ยมึงหันมาเซอร์ไพรส์กูสัตว์ดีนะกูเลือดเยอะอยู่
เฮ้ยท่าเซียน
เลือดน้อยกว่านี้กูล่วงแล้ว ปล่อยล่างเลยเลยปล่อยล่างเล่นล่างได้เลยปล่อยล่างเล่นล่างได้เลยปล่อยเล่นเวฟนั้นได้เลย
บนส่งเอามา พี่มิกใส่ได้นะไปอยู่เล่นดิ
เรียบร้อยครับสองสยองขวัญเฮ้ย execute กูถามจริงเถอะกูเอา execute มาทำไมเนี่ยในเมื่อกูงัดแม่งก็ตายหมดแล้ว
โอ้ไม่ตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเล่นมันหลุด แฟนไอ้จอนมันหลุด
โอ้ แปมคุย
เฮ้ยเล่นได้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 
เอาเด้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ช็อตนี้บับกูถอยแล้วนะกูถอยแล้วนะ
วันเดอร์ โอเค
มีช็อปโคตรสวยว่ะ
เอา
เฮ้ยช็อตสวยอะไรวะกูเป็นคนคอเล่นได้ยีน่าเข้าซ้าย
สวยจัดเลย
โอ้เกลือนะแข่งปลอม
กำลังไป
อีกสกิลอะใส่เลย บึ้ม
คีล่ามาคีล่ามาคีล่ามากูมาดิยกดาบตั้งแล้ว
เรียกผมมาเพื่อ เรียกผมมาเพื่อ
ดูกูไงเออเบิร์คีล่ามามึงจะได้สั่งสอนคีล่ามัน
เอาเวท แดงเอาเวทแดง กีฬามันอยู่ล่างมันเอาเล็กไปแล้ว เฮ้ยแฟนไม่จอนหลุดเฮ้ย
เฮ้ยจริงดิเอาเหี้ย
เออ
โอ้ยแฟนจอนสัตว์จอนได้จอนเข้าไว้
เอ้ยเยนาหมดแล้วเนี่ยเยนาฟิก
งาน อุ้ยงามไส้เลย
เอียงเอียงมาดูบนหน่อยดิจะทำส่งบน คนหนึ่ง
ต้องให้มันหลอดไปให้มันหลอดไป
เออมา
ไม่กูตาย
มันเห็น
ไปอยู่ไปอยู่
รีแล้วรีแล้วมังกรรีแล้ว
ยี่กลางแตกเหี้ยเป็ด
ป้อมกลางมันเอากลางมันไปบีบมันบีบมันบีบแล้วมันบีบแล้ว
คีราโดดไปแล้ว คีราตายอีกที่ตาย
ช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไป
วันเดอร์ตาย
กลับมาเหลือยีน่าเหลือยีน่า
อีก10 วิถึง
สโลให้ พองตาย
โอ้โห โดนเอติเอลสู้ โอ้
ไปจวนมาแล้ว
ไม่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 นะ มาเนี่ยเฮียกูบอกว่าเข้าดิสเข้าดิสจะได้แก้ปัญหาได้ เฮ้ยต้องกูต้องกูต้องกูแบตหมดโอ้โหไม่ชาร์จแบตอะไรกันเนี่ย
ดูอยู่พี่มิก
เฮ้ยกำลังไปช่วยพี่
ไปอยู่ช่วยอยู่ไปอยู่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไป ค่อยๆผมไถอยู่โถมไปเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้
หลัง
คีล่าตายโอ้โหตึงเปี้ยใจกูสั่นเลยไม่อยากจะแพ้
ซ้าย เอ๊ะ
โหเอลสูแม่งยิงกูดูดิแขนกูขาดเลยลิกเตอร์ปอบ
ไอ้กี้จะตาย
พี่ โอ้โห
เอ้า เจมมึงไม่รับเว็บกลางยีน่าเข้าหลังเฮ้ยถอยมาตรงเลสถอยมาย่าเลสถอยมาย่าเลสเลย
พี่กี้จะตายแล้ว ล่นมาเลยล่นมาเลย
เอ้าโดนที่อะไรเนี่ย
ดูกูหน่อย
ค่อยๆผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
ไอ้เกอร์โดนไอ้เกอร์โดนไอ้เกอร์ยิงไม่ได้
เยนามาล้วง เยนามาล้วงผม
โอ้โหเลยน่าจะตายแล้วด้วย
มันเอาดาร์กอยู่ เชื่อไม่ได้ ไฟตรงๆยากค่อยๆ
เดินติมันเดินติ
ผมติดสองล่างว่ะ
โดนซูมว่ะโอ้โหสองน็อต
ทำอะไรไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
แยกดันก็โดน
ใช่ใช่
คีล่ามาแล้วเอ้ยมาวิ่งมาตรงกูเลยวิ่งมาตรงกูเลย
กีฬา
ได้เดี๋ยวต้อนไปเดี๋ยวต้อนไปให้
เคลียร์กลางแล้ววิ่งมาตรงกูเลย
เรามีมังกรต้องไฟนะพี่
อิกกี้อินตีไปแล้วอิกกี้อินตีไปแล้วตรงกูตรงกูตรงกู มันจะปล่อยว่ะมันมีเลส
เอาเยนาก่อนได้ป่ะผมเอาเยนาก่อนได้ไหม เยนาตายสวย
ได้มังกรเว้ยเฮ้ยตัวเลนตัวเลน
ได้มังกรละ แข็งสวยรับ
โดนซูมอยู่ดี
ถอยมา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 
ค่อยๆผมคลายได้
ไขมุมนี้มุมคอขวด ไขได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เห็นกีฬาเปล่ากีฬาเปล่า
เอลสูตายเอลสูตายโอ้สูไม่ตายเอลสูไม่ตาย
เห็นกีฬาเปล่าระวังพี่หน่อย
เดี๋ยวโดนซูมไม่เอาไม่เล่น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 
เรียบร้อยกูตายแล้วสัตว์เอ้ยมันกดออฟ เฮ้ยเหมือนกูต้องเอายีน่าว่ะ
ระวังเอลซูซูม
พวกมึงเล่นกันไปนะ
ใจเย็นนะตรงนั้นอะ ได้ดัง
ไปเติมมิมิก
ไปอยู่พี่เมกไปอยู่
ยีน่าฟิกเกอร์
เดอร์หมดแล้ว วันเดอร์หมดแล้ว ฟังให้
เล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้ไม่มีฟิก
โอเคพอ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 
กูยังไม่ทำอะไรเลย
พอแล้วพอแล้ว เวฟยังไงเราก็สูงกว่า
กูไม่มีฟิก เอลสู่วางหญ้าวางอยู่หลุมเลสหลุมโบ
กีฬาตาย
เฮ้ยคีล่าตายพี่คีล่าตาย
กีฬาตาย
เอาว่ะ
ผมรีก่อน
เกลือมาว่ะอุ้ยอูนี่ไปแล้วว่ะพี่กูเพิ่งรอดเดียวว่ะ
รีก่อน reset เลย reset เลยเรามีเดกไม่เป็นไร
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปช่วยไปต้องเราไปรับพี่มิก
ไม่ต้องเอ้ยมาต้องมาเพราะว่าเว็บมา
ไปต้องไปต้องไปเออ
ลงไป
เดะ ไปอยู่ล่างปล่อยไปเลยช่างมัน ไปอยู่พี่มิก
โอ้ยแรง
ต้องรีบเลยต้องไฟไว้พี่มันไม่มีคีล่าไฟได้
แล้วมี ที่ไม่ไหนไอ้เกลือฟรี
ผมฟรี วันเดอร์ตาย
ต้องรับ wave ผมต้องรับ wave กลาง
โอ้โหกูตายเหี้ย
ยีน่า
เล่นต่อให้หน่อย
กูต้องรับ wave กลางต้องรับ wave กลางนะเว้ย
จบได้
ยีน่าเข้าหลังยีน่าเข้าหลังกูมากูมากูมา
ยิงได้ป้อม
เล่นทางกูถ่ายไม่เล่นทางกู wave กลางยังมี
เกียนาตาย เว็บกลางกลางมา
โอ้ ยกูแสบว่ะ
คีล่าเกิดแล้วนะ
มี flicker ไม่ตายแล้วเนี่ย
ตีแต่ป้อมได้เปล่า
กลาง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 
พอก็ได้พอก็ได้มังกรมีมังกร
ตี ไม่ได้ว่ะไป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  เฮ้ยกว่าจะได้แต่ละตา แล้วยังเหลือตาหนึ่งอีกมันไม่ยากกว่าเดิมอีกวะตาหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยากเพราะเราสุดคี
กีฬาปิดได้ป่ะปิดได้ป่ะ
ช็อกช็อกช็อกเปิดช็อกเปิดช็อกเปิด
ล่าปิด ตาย
โอ้จะตายจะตายจะตาย
เอลวันเดอร์ก่อนวันเดอร์เกิดวันเดอร์เกิด
วันเดอร์เกิดวันเดอร์เกิดวันเดอร์เกิด ถอยกลับมาถอยกลับมาพอแล้ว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 เอา dark เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
dark เอา dark อะไรก็เอ็นเอา dark อะไรก็เอ็น มันเห็นกูไปอยู่ข้างๆเว้ย
ตาย จะไม่ตาย
พอก่อนพอก่อนเกื้อพอก่อน
เฮ้ยเล่นได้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 
เออพอ คีล่ามันเจ็บคีล่ามันเจ็บ
โอบโอบคู่โอบคู่
ต้องกูต้องก
ไปเล่นตรงพีู่มิกไปเล่นตรงพี่มิก
เฮ้ย execute ไอ้ยีน่าเกิดยีน่าเกิดไม่มีใครดูกูก็ไม่ได้ดู
สวย เกิด เว้ยเลยแหละสัตว์เจ็บเจ็บมากกูก็จะเล่น ป้อม เหยียดแม่เสียเกิด
รอคลิปเกิดรอคลิปเกิดไม่ต้องรีบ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 
มัน flicker ไปแล้ว
คีล่าตายคีล่าตาย
ตีแต่บ้านมันตีแต่บ้าน
N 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 กูเองกูเอง
ตีแต่บ้าน
โอ้เหนื่อยชิบหาย
โหมดแชมเปี้ยนชิพยังเหลืออีกตาหนึ่ง ยังเหลืออีกตาหนึ่ง
โอ้ยเอลสุอีกี้ทำแสบมากเลย
เข้าดิสบอกแฟนจอยเข้าดิสงั้นกูไม่กดเริ่มกูบอกแค่นี้แหละไปครับ นี่ครับ ขึ้นไป
โอ้ยอันนี้แหละของจริง
เกมที่3นะครับ
และห้ามพลาดห้ามแพ้ด้วย
อันนี้คือห้ามแพ้ถ้าแพ้คือล่วง
เดี๋ยวไปเล่นเมดเอง
EP เกมสุดท้ายอีกคลิปหนึ่งเอาไว้อีกคลิปนึงกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปหมายผมไม่จะทำเป็นรวดเดียวไปเลยยาวเกิน ไปอีกเกมหนึ่งไปลุ้นกันหวังว่าอย่าแพ้นะถ้าแพ้คือร้อนจริงโหมดนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาเล่นกันได้นะครับ มีทุกวันเสาร์นะครับ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มมีเวลาให้กด2ชั่วโมงนะครับมากดกันได้นะครับก็พอชนะแล้วเนี่ย มันจะได้แชมเปี้ยนชิพมาเดี๋ยวรอดูว่าผมจะได้หรือเปล่าอีก EP หนึ่งนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับไปเล่นกันอีกคลิปหนึ่งนะอีกคลิปหนึ่งนะต้องมาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่าบ๊ายบายสวัสดีครับ